สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปห้างกันนะคะ ปั่นจักรยานนี่จักรยาน นี่ก็คือ พาหนะที่เราจะไปห้างกันวันนี้นะคะ ไปซื้อของกันค่ะ เตรียมตะกร้าไว้ใส่ของ
Blue.
นี่ถุงผ้าค่ะ
Blue.
เราก็ ไม่ใช้ถุงพลาสติกเหมือนกันนะคะ ที่นี่ เราณรงค์เหมือนกัน Are you ready? <laughs> ก็ ระยะทางก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ โอเค นี่ก็เป็นทางในหมู่บ้านนะคะ ที่นี่เขาจะ จำกัด ความเร็วนะคะ ถ้าในหมู่บ้านในเมืองอะไรเงี้ย ก็จะประมาณ จะแค่ ไม่เกิน 30 ค่ะ ถ้าตามหน้าโรงเรียน โรงเรียนก็จะแค่ไม่เกิน 20 ประมาณนี้ slowly <laughs> go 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 <laughs> นี่ค่ะ เขาก็จะมี จำกัด ความเร็วไว้นะคะ ไม่เกิน 30 นี่คือโรงเรียน เขตโรงเรียนเรา จะจำกัดไว้ว่า ห้ามเกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ วอชิงตันพาร์ค ที่นี่จะมีสวนสาธารณะ มาก เยอะมาก นั่นก็จะเป็น เล่นสำหรับเล่นวอลเลย์ชายหาด ว่าง ผู้คนก็จะใช้เวลาพักผ่อนที่นี่กันนะคะ พาหมามาเดิน เราก็จะมาที่นี่บ่อย พาหมามาเดินด้วย แล้วก็ เล่น จับโปเกมอน
Pokemon.
<laughs> Yes <laughs> นี่ยังมีซากกิ่งไม้ที่หัก
That's about the
จาก หิมะในคืนนั้นนะคะ ยังกองระเนระนาดอยู่เลย จะเจอแบบนี้จะเห็นแบบนี้ทุกที่ทุกแห่งหนทุกบ้านเรือนเป็นหมด ไม่มีบ้านไหนรอด นี่จะเป็นโรงหนังนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือยัง ไม่น่าจะเปิดนะ เพราะว่าเงียบมาก ใกล้ถึงแล้วข้างหน้านะคะ ก็จะมีปั๊มน้ำมันตรงนั้น สีน้ำเงิน ก็ แมคโดนัลล์ เบอร์เกอร์คิง ถึงแล้วนะคะ ลิลลี่ห้างลิลลี่ค่ะ ก็จะ กว้าง จะใหญ่เท่ากับประมาณ แมคโครโลตัสประมาณนี้ค่ะ ว่าชั้นเดียว ล็อกจักรยานไว้ เดี๋ยวหาย จักรยาน แกลลอน <laughs> เข้ามาข้างในบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะเหมือนห้างทั่วไป นี่เป็นผักผลไม้ค่ะ สตรอเบอรี่ ถ้าอย่างนี้จะแพงนะคะ จะแพงอยู่ นี่ อันนี้รส ถูกมาก ปกติไม่ใช่ปกติ มันจะมีช่วงที่เป็นโปรโมชั่นนะคะ ที่ว่ามันจะมีถุงแบบนี้ แต่ว่าเป็นถุงกระดาษใหญ่กว่านี้หน่อย ใหญ่กว่านี้หน่อย แล้วก็ คุณสามารถ ใส่ทุกอย่างที่คุณต้องการ แค่เต็มถุง แค่เต็มถุงค่ะ $10 แต่วันนี้ไม่มีเสียดายจัง ว้าว นี่ก็เป็นมะม่วงนะคะ <laughs> ถูก คือเดียว สามลูกต่อ$1ค่ะ ถูก เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะแป๊บนึง มะนาว
For here.
5 ลูก$1ว้าว
All right, there's Connie getting 5 for $1 limes. Mmm. อร่อยมาก อร่อยมาก <laughs> Mmm.
มะนาว มะนาว พี่คอมะนาว
Mmm. มะนาว
Yeah มะนาว
มะนาว
องุ่น เป็นผักเห็ด มีเห็ดโคนไหม <laughs> บักแตง แตงกวาที่นี่จะใหญ่มาก
Boyfriend.
<laughs> boyfriend <laughs> นี่จะเป็น ผักชีค่ะ ผักชี ต้นหอม ต้นหอมที่นี่ก็ใหญ่มาก ก็ส่วนมากที่ซื้อไปก็จะตัดแล้วก็เอารากมันไปปักอีกทีหนึ่งก็ได้กินอีกรอบนึง ก็ได้กินหลายรอบต่อๆมาเหมือนกัน นี่จะเป็น ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายที่นี่จะเล็กนะคะกลิ่นเหมือนกันอยู่ นี่จะเป็น กะเพราค่ะกะเพราที่นี่เขาขายแบบนี้เลย คุณจะเอาไปปลูกหรือคุณจะเอาไปกิน คือเขาจะแช่แบบนี้เลยอ๋อ <laughs> สปริงเกอร์ พริก หน่อไม้ฝรั่งใหญ่มาก เท่าไหร่ โอ้3 บาท 3 ดอลลาร์ มีถั่วงอกด้วยนะคะ นี่ เอาไปแกงส้มสักกว่ามั้ง เล็กๆแล้วกันกินคนเดียว นี่เห็น บางคนใน YouTube <laughs> ดูเขาทำคนไทยอะค่ะ เขากินแบบนี้กัน ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า ไม่เคยกิน เรียกว่าลีก มันจะเป็นแบบเหมือนดอกหอมดอกกระเทียมต้นหอมกระเทียมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ผักกาด กะหล่ำ ประมาณนี้ ดูทางโน้นกัน อ๋อนี่แบบบวบ บวบที่นี่ผิวเกลี้ยงมาก ก็จะหนาเปลือกก็จะหนากว่าบ้านเรานะ เท่าไหร่ เอาไปผัดดีไหม ดิ เอาไปผัดหน่อยก็ดีนะ ใหญ่ๆแล้วกัน โอ้บักแตงโมพอ stop <laughs> บักแตงโมค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหัวคนอีกเปลือกหนา เปลือกหนามาก แตงโมที่นี่รสชาติคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเปลือกหนาเป็นนิ้วเลยอะ หนามาก พอ39 เซนต์ ต่อ
3.5 cents a pound.
พาว
This will be about $3. $4 watermelon.
Oh wow. You want to get it?
You want?
Just get small one Paul. อู้อู้ดูลูกนี้นะคะ เท่าไหร่กี่ปอนด์กี่
Oh,
โอ้ว้าว
14 pounds. 14 pounds.
14 pound
7 kilo almost.
ไข่ ไข่ที่นี่ก็จะประมาณ2 บาท 3 บาท เอ้ย2 ดอลลาร์ 3 ดอลลาร์นะคะ แผงหนึ่ง มีสองอย่างสองประเภท มีแบบ ขาวกับน้ำตาล ส่วนมากที่พอซื้อเขาจะซื้อแบบขาวไปไม่รู้ว่าทำไม แต่บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะไข่ไก่แบบสีน้ำตาล นี่จะเป็นมุมไอศครีมทั้งแถวนะคะ ทั้งโซนเลย ยาวถึงนู่น ไอศครีมทั้งหมด นี่เป็นผลไม้น้ำผลไม้ ไม่อร่อยเหมือนบ้านเราเหมือนเขาไม่ได้ใส่น้ำตาล นม ติดน้ำตาลพับแล้ว ไม่หวานไม่อร่อย นี่จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ ไส้กรอก นี่จะเป็น แตงกวาดองเขาบอกอร่อยมาก กินคำแรกอ้วกค่ะ ครั้งแรกประสบการณ์ครั้งแรกอ้วก <laughs> ไม่อร่อย นี่เป็นชีสเนี่ย นี่จะเป็น มุมเนื้อสดจะเป็นไก่ มันจะเป็น หมูแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเนื้อค่ะ ที่นี่ เนื้อก็จะถูกนะคะเพราะว่า เขาเลี้ยงวัว เยอะ นี่ก็จะเป็นโซนอาหารทะเลแช่แข็งนะคะ นี่จะเป็นพวกขนมปัง เนย butter นี่จะเป็น Asian ดูนะคะ นี่จะเป็นเส้นอันนี้วุ้นเส้นนะวุ้นเส้น ก็เท่าไหร่$4แพ็คหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาท120 บาท แพง มาม่าที่นี่ของเอเชีย จะน้อยนะคะไม่เหมือนที่วอลมาร์ท Oyster sauce big one นี่
Oh, yeah, the big one.
ขอแล้วกัน <laughs> น้ำมันหอย
Not often you get big ones.
นี่น้ำปลาที่กินประจำก็คือจะเป็นน้ำปลายี่ห้อนี้ ยี่ห้ออื่นไม่กล้าไม่แน่ใจไม่เคยกินแต่ว่า ยี่ห้อนี้ของไทยแล้วกัน <laughs> มันถูกปากกว่า ก็จะประมาณนี้ค่ะ ชา อ๋อ นี่จะเป็น ซูชิ อันนี้ แซลมอนกุ้ง ไก่ทอด เค้ก โดนัท นี่จะเป็นโซนคุกกี้ค่ะ ขนมปังคุกกี้ ให้
Holy crap. They have hand sanitizer again.
อ๋อ นี่
Wow.
เจลล้างมือนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี จะเป็นโซนของใช้ ยาปรับผ้านุ่ม ซัก ยาซักผ้า มันเป็นโซนยา ซื้อได้ค่ะ โซนยา นี่เป็นโซนนี้เป็นความสวยความงาม ผม ผิว ประมาณนั้น สนุกไหม สนุกไหม
Yeah, look.
เพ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 
Enjoy.
เพเพเพ เพเด นี่ก็จะเป็น coffee ขอสั่งอะไรนะ ชาเขียวไข่มุก ชานมไข่มุกได้ไหม นี่ ไม่ต้องแย่งกันแล้วนะคะ ทิชชู่ มีเหลือเฟือ เพียงพอ นี่จะเป็นมุมการ์ด เนื่องในเทศกาลต่างๆนะคะ เยอะมาก เยอะมากแล้วก็แพงมาก เคยซื้อคิดว่าจะถูก เพราะว่าไม่เห็นราคาเขาติดไว้ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่แพง พอคิดราคาเท่านั้นนะครับ 200 กว่าบาทค่ะ <laughs> นี่เป็นมุมนิตยสาร คิดตังค์นะคะ
Oh, we had nine makeup.
พอเขาคิดเงินแล้วเราก็ถ้าเราเตรียมถุงมาเอง เราจะต้องหยิบของใส่ถุงของเราด้วยตัวเราเองนะคะ เขาจะไม่แตะถุงของเราอะค่ะ ก็เป็นวิธีป้องกันโควิดนิดนึงอะเนาะ เต็มตะกร้าแล้วนะคะ <laughs> บักแตงโมกลับแล้ว <laughs> สนุกจังเลย <laughs> สนุกจังเลย อันนี้เอาจักรยานคันเก่ามา เอาเบาะ เขาเรียกว่าอะไรอะหุ้มเบาะ ไปไว้อีกคันหนึ่ง คันนี้ไม่มีที่หุ้ม เจ็บตูด นี่นะ เข้ามาทางหลังบ้านนะคะ ว่าต้องเอารถเก็บที่โรงรถ Yay, you made it! Come on, come on. Hi, come on. Hi, hi, good boy, good boy. Yay, made it. <laughs> Made it. ถึงบ้านแล้วปลอดภัยดี ตัวเบา <laughs> ก็ ซื้อแค่ของกินของใช้นิดหน่อยโอเค หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิ <laughs> ปนี้แค่นี้ก่อนละกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ